สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับเมื่อในวันนี้ได้มีคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาว่า คือตอนนี้ทีมผมมีแต่ตัวละคร4ดาว และผมสับสนว่าตัวละคร 5 ดาวตัวแรกของทีม ควรเป็นตัวละครไหนดีครับ ซึ่งผมมองว่านี่เป็นประเด็นน่าสนใจมากนะครับเพราะมันต่างจากเมื่อ 1 หรือ 2 ปีที่แล้ว ที่ตัวละครยังมีไม่เยอะ และให้เรามา list รายชื่อตัวละครจริงๆ มันก็มีหลายตัวเลยนะครับที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ หรือถ้ามีตัวละครนี้ก็อาจไม่จำเป็นต้องมีตัวละครนี้อะไรทำนองนั้นนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแชร์แนวคิดหรือวิธีการเลือกตัวละคร 5 ดาวตัวแรกให้ฟังกันนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรเลือกตัวละครไหน ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่2นะครับใช้ UD ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ปัจจัยที่มีผลมากๆในการเลือกเปิดตัวละคร1ตัวมาเล่นนะครับก็คือ tier list และความชอบนะครับในส่วนของ tier list ตัวละครนั้นต้องบอกว่ามันมีหลายแหล่งมากๆนะครับให้เราได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเกมหรือแม้แต่ช่อง YouTube ที่ทำคลิปจัด tier list ตัวละครก็ตามนะครับสามารถใช้ประกอบการตัดสินใจได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ให้ดูแล้วยังไม่รู้ว่าจะเปิดตัวละครไหนดีผมไปเลือกมา7ตัวละครจาก tier SS บวกนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับและก็ต้องบอกว่าไม่รวมการปลดกลุ่มดาวนะครับตัวละครจาก tier list ที่จะแนะนำจากนี้ตัวละครแรกนะครับ ayaka ayaka เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำแข็งใช้ดาบเป็นอาวุธ ซึ่งใน ID ไม่มี main DPS ต้องบอกว่า ayaka คือคำตอบนะครับ เพราะการปั้นตัวละครนี้สามารถทำได้ง่ายมากๆ ใส่อาวุธเป็นดาบ craft 4ดาวอาเมโนมะคังเงอุชิ ใส่ artifact เป็นเซต4บิศาจหาตราคีให้สัก 30% ความแรงคี 200% บวกบวก และฟื้นฟูพลังงาน 140%ขึ้นไปนะครับ เพียงเท่านี้ ayaka ก็สามารถทำ damage ได้รุนแรงแล้ว แถมในอนาคตนะครับเรายังสามารถวางแผนที่จะเปิดกลุ่มดาวเพิ่ม หรือเปิดดาบเจหรือดาบมิดให้ใช้งานได้อีกด้วยนะครับตัวละครที่2นะครับ hu tao hu tao นะครับเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟใช้หอกเป็นอาวุธถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนเกมเปิดใหม่ๆนะครับ hu tao ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่นิยมมากๆเลยนะครับในช่วงนั้น และถึงแม้ว่า damage ที่ทำได้จะสูงมากนะครับแต่ก็แลกมาด้วยวิธีการเล่นที่ต้องฝึกกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผู้เล่นหลายๆคนนะครับก็นิยมใช้การชาร์จตีและ cancel animation เพื่อ damage ที่ต่อเนื่องมากกว่าการกด skill ธาตุและโจมตีปกตินะครับแล้วก็อีกเรื่องสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับก็คือตัวละครนี้นะครับเมื่อกดใช้ skill ธาตุเลือดจะลดนะครับถ้าใครคิดจะเปิดตัวละครนี้ยังไง ก็ต้องเผื่อใจในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะอาจจะเล่นลำบากในช่วงแรกจนกว่าเราจะคุ้นชินกับการเล่นตัวละครนี้นะครับส่วนเรื่องของอาวุธก็มีเลือกตั้งแต่หอกสีดาวดราก้อนเบนหรือจะเป็นของแพงอย่างหอก5ดาว Star of Homa ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ Artifact เป็นเซตสี Crimson Wind of Flame หรือสีชิเมนาวะก็ได้ ตามแต่สายที่คุณผู้ชมจะเล่นนะครับตัวละครที่ 3 kazuha kazuha เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลมใช้ดาบเป็นอาวุธสำหรับ kazuha นะครับจะต่างจาก 2 ตัวละครก่อนหน้า เพราะว่าตัวละครนี้ออกแบบมาให้เป็นตัวรวบ หรือตัวที่คอย support buff damage ธาตุให้ทีมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มี damage นะครับพอมีแต่ถ้าหวังจะดัน damage ของ kazuha ให้สูงนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะทำยากสักหน่อยนะครับยังไงซะผมมองว่าการเล่น kazuha เป็นสาย support น่าจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีตัวละคร4ดาวให้เล่นเป็น main DPS อยู่แล้ว การเปิด kazuha มาร่วมทีมก็ดูเป็นอะไรให้ดีมากๆเหมือนกันนะครับเพราะการมี kazuha ในทีมก็จะช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสำรวจ world หรือฟาร์มลงดันลง Abyss เป็นต้นนะครับสามารถนำ kazuha ไปเล่นได้หมดเลยนะครับฉะนั้นเก็บ kazuha ไว้เป็นตัวเลือกในกรณีที่ใน ID ของคุณผู้ชมนะครับพอมีตัวละครที่เล่นได้อยู่บ้างแล้วนะครับตัวละครที่ 4 kokomi kokomi เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ ส่วนตัวมองว่าเป็นตัวละครที่ควรมีติด ID นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเล่นง่ายมากๆ heal ได้ทำ damage ได้อีกด้วยนะครับ แต่ถ้าจะแนะนำให้เป็นตัวละคร 5 ดาวตัวแรกใน ID เลยไหม อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะถ้าเรามองภาพรวมของทุกคอนเทนต์ภายในเกมนะครับ ยังไงก็ต้องการ main DPS แบบสายตรงมากกว่า ส่วน kokomi เนี่ยเราอาจจะเปิดหลังจากที่เรามีตัวละคร main DPS เก่งๆใน ID แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า kokomi เนี่ยจะเด่นในเรื่องการ heal มากกว่าทำ damage นะครับ ตัวละครที่ 5 nahida nahida เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไม้ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธคล้ายๆกับ kokomi เมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะถึงแม้ว่า nahida จะทำ damage ได้แรงก็จริง แต่จะออกแนว support ที่พอทำ damage ได้มากกว่านะครับและที่สำคัญการนำ nahida ไปเล่นกับทีมที่มีธาตุไฟธาตุไฟฟ้าหรือธาตุน้ำดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าเล่นมากกว่านะครับถ้า ID ของคุณผู้ชมไม่ได้ปั้นตัวละครธาตุที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทางเรามองว่าก็ยังไม่จำเป็นต้องเปิด nahida ก็ได้นะครับลองจับตัวละครธาตุไม้ตัวอื่นๆมาทำ combo ดูก่อนนะครับว่าชอบไหมถ้าเกิดว่าชอบ combo ธาตุไม้กับธาตุอื่นๆคุณผู้ชมก็รอ rerun รอบหน้าได้เลยนะครับ ตัวละครที่ 6 Raiden Raiden เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟฟ้าใช้หอกเป็นอาวุธ Raiden ไม่ว่าจะเป็น support แต่อาจจะด้วยเพราะความเป็นเทพเช่นเดียวกับ nahida นะครับที่จะโดดเด่นในเรื่องการแปะไม้ Raiden ก็เช่นกันเพียงแต่จุดที่แตกต่างจาก nahida นะครับคือ Raiden สามารถนำมาเล่นเป็น main DPS ได้นะครับและทำได้ดีมากด้วย รวมถึงการปั้นตัวละครก็เช่นกันนะครับแม้ว่าตอนที่เราฟาร์ม artifact นะครับอาจจะรู้สึกว่าเกลือจนไม่อยากจะฟาร์มต่อก็จริง แต่การหา artifact set emblem ที่ดีที่สุดให้กับ Raiden ใช้งาน มันคือความสบายที่เราจะได้หลังจากนั้นนะครับแถมอาวุธเอง Raiden ยังใช้เป็นหอกปลาหรือหอก The Cat นะครับที่หาได้จากการตกปลามาใช้งานฟรีๆอีกด้วย คุ้มมากๆนะครับตัวละครนี้ แถมในอนาคตนะครับยังสามารถเปิดกลุ่มดาวเพิ่มถึง C2 หรือหาอาวุธประจำตัวให้ใช้งานก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับ zhongli zhongli เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุหินใช้หอกเป็นอาวุธ zhongli ปัจจุบันก็ยังเป็นตัวโล่อันดับต้นๆในเกมนะครับและไม่ใช่แค่โล่เท่านั้นนะครับ zhongli ยังสามารถนำมาเล่นเป็น main DPS ได้อีกด้วย ถ้าถามว่าตัวละครไหนเปิดมาแล้วสามารถใช้งานได้ครอบคลุมที่สุดทางเรามองว่า zhongli นี่แหละครับที่เหมาะมากๆในเรื่องนี้เพราะเราสามารถเล่นเป็นสายโล่หนา สาย ulti แรง สาย damage กายภาพเล่นได้หลากหลายเลยนะครับตัวละครนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะนำ zhongli ไปเล่นสายไหน และนี่ก็จะเป็นตัวละครจาก tier S บวกที่ทางเราแนะนำนะครับ กลับมาที่คำถามที่ว่าแล้วตัวละคร 5 ดาวตัวไหนล่ะ ที่แนะนำให้เปิดเป็นตัวแรกหากไม่มีตัวละคร 5 ดาวตัวไหนเลยทางเราแนะนำเป็น Raiden นะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าการมี Raiden จะเป็นหลายๆอย่างในเกมของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเพราะตัวละครนี้เก่งจริงๆ ถึงปัจจุบันจะมีตัวละครออกมาเรื่อยๆ แต่การมีตัวละครธาตุหลักตั้งต้นอย่างธาตุไฟฟ้า ก็ไม่ได้ดูเป็นเรื่องที่แย่เลยนะครับเพราะว่า damage ที่ทำได้เนี่ยก็สูงมากๆเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าปั้นเสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าใช้ยาวๆแน่นอน แล้วก็ในเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขนะครับผมกลับมองว่าเกมนี้ถ้าเราเปิดตัวละคร 5 ดาวจากความชอบ มันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับเพราะถ้าเราเปิดตัวละครที่เราชอบ เราก็จะมีแรงผลักดันที่อยากปั้นตัวละครที่ชอบให้เก่งอยู่แล้วนะครับแถมเราต้องเล่นตัวละครนี้ไปยาวๆอีกด้วย การที่เห็นตัวละครที่เราชอบเติบโต ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับและคุณผู้ชมล่ะครับคือในกับตัวละคร 5 ดาวตัวแรกที่ควรไปติดใน ID คุณผู้ชมมีความเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ